สวยมากๆเลย ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย สวยจริงๆเลยอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
โอ้ my god
อุ้ย เกือบ
อ๋อต่ำไปหน่อย โอ้โห
ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อันนี้เหรียญสิบได้ไหม
บุญหนักสักใหญ่
โอ้โหหนักแต่ใหญ่แล้ว
หนึ่งสองสาม อุ้ย
ลูกลงห้าสิบล้าน เมื่อกี้ลงไปในบาทท่านนะห้าสิบล้าน
เหรอ
อืม
โอ้
เหรียญสีทองท่านโปรด
อ๋อ
ห้าสิบล้านเลยนะ สาธุสาธุ สาธุ แบบล้านนาน
อืม
เหรียญแล้วเหรียญก็ใส่อยู่ในรถ
ไปไปข้างในนก
ยก
โยนอีก
ยังไม่จบ
ฮะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
งานเลี้ยงยังไม่เลิก
อ่า
นี่ ลงกันลงฉันก็ลง
ได้แล้ว
นี่แต่ไปห้าสิบล้าน
โอ้ได้
อยู่บนตักท่านน่ะ
ตรงตรง ตรงตักท่านอ่ะ
อยู่ใน เปิดโลก
เออสวยมากอ่ะ
พระปางเปิดโลก
จ๋า
มากๆเลยทุกคนต้องมาเที่ยวให้ได้ ยังไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้เลย มาเปิด ดูนะคะ วันนี้เรามาเที่ยว ลานพญานาคอุทยานนะคะเราจะเป็นอุทยานพญานาคนะ สวยงามมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเลยแพนไปทางโน้นได้บอกพี่น้องแพนไปทางโน้น